เพิ่งมา พี่ลาน้อย
พี่ละน้อยพระเอกใหม่
ต้องเอิ้นว่าอาละ ของพ่ออาละละน้อย
อ่า แล้วพ่อเพิ่นหน้าตาคือพ่อ
พ่อหน้าตาคือพ่อ
น้องพ่อบ่จ๊ะ
เนียน
แม่นบ่จ๊ะ
อาละน้อยเรียกว่าอาละน้อย
บอกเขาเห็นเพิ่นเห็นกูใครแน่ไว้เพิ่นยี่อายเด้
เนี่ย
นั่นแหละเห็นเนาะ
ป้าสุดใหม่ที่นี่ฮะ
ก็อายอายอาละไหมนั่น
สุดใหม่บ่
นั่น นั่น เออมาถือกล้องให้ไว้นี่
ยังไง
จะพาไปคุยกับอาก่อนนี่
ก็สิอาย สุดใหม่บอกก็ยังไงฮะ
เออได้กันเพิ่นอายดิ คันป่วยบอลได้ลึง
อันนี้มันอย่างรางวัลหนาเวทีไอ้หนาเวทีสิ
บ่จ้าขนม
อะไรยังก่อน
คลิปแรกใช่ไหมนี่
อะไรยังไงก่อน
เออทำความเข้าใจคลิปแรกอ่า
เออคลิปแรกคลิปแรกแมน
คลิปแรกคลิปแรก
เห็นทำไม
เพิ่นอายเพิ่นอายเพิ่นเพิ่นเลียนลี่เพิ่นเลียน
พอเขิน
ไปถ่ายน้องหน่อยพะนะ
ลี่พ่อโจอยู่น่ะ นะ
ไปถ่ายน้องหน่อยพะนะไม่ต้องก็มาถ่ายน้องแน่ถ่ายน้องแน่ถ่ายคลิปกับน้องหน่อยพะนะ
เออ
เขาเขาเขาก็บ่มีทั้งบ่มีเวลาถ่ายละกันจับจุดการแสดงจะเขาไม่ได้ถืออยู่
แล้วมึงว่าคลิปนี้คนที่มังหลายเท่าไหร่
เออ
มันอายเกิน
ยางวนละคอกละคอกอยู่
ขออยู่ก่อน
ก็จะอายอาหารมันคลิปแรกก็เจอเปิดคลิปไปนะเป็นหยัง
เออ เปิดอาละบอกว่าเปิดคลิปไปเพิ่นเนี่ย
คลิปนี้ คลิปนี้ขอขออาแสนวิวได้ไหม
อ่า
ไม่แสนวิวได้ไหมเนี่ย
เกิน
ไม่ได้ถ่ายคลิปมันก็จะ
พ่อโจ
เอาขนมอยู่ไหนขนมมา
เออ
ฮะ
ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายคลิปนี่โอ้ยจะเป็นปีแล้วนี่ จะเป็นปีนี่ เนี่ย ตั้งแต่กลับมานี่คือในคลิปแรกเลย เปิดคลิปไปอะไรได้ตั้งแสนวิวนะเป็นอย่าง
อ่าให้ได้พอจนหนึ่งแสนวิว
พี่น้อง บอกพี่น้อง
พี่น้องจ๋า
ดันในทอดแสนวิว
เอาบอกกันนะเอา บอกกันนะเอา
ดันให้เป็นหอแสนวิวได้นะจ้า
อันนี้แสนวิวสิเรียกหมูกระทะเอา
ดันให้เป็นหอแสนวิวได้นะจ้าเด้อ
เฮ้ยพูดอะไร
ยอดติดกันบนมาติดกันบนไหม
เออ
ฝากว่าแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนดันให้เป็นหอแสนวิวได้จ้าสิได้กินหมูกระทะแล้ว
ลูกไอ้พ่อแม่สู้ใจร้านสาวครับ
เออ
เออ
จะเรียกหมูกระทะจะเรียกหมูกระทะอันนี้แสนวิว
แม่จ้า แสนวิวแล้วพี่น้องเด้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 
เออ
เอ้ย เกินจากไหนล่ะเกินจากไหน
ฝากเลยละจ้า
จากไตล่า ตากันไม่ได้เกินบ่ตา
วันนี้คือจะพ่อโจไปคืนแล้วพ่อโจบอก
นี่ไม่ได้เกิน ไม่ไม่เกินแล้ว อาเกินไตล่าแล้ว อันนี้สุดยังสันเนี่ยสุดขึ้นไปยังเนี่ย
ขึ้นลงมาจ้ะ
สุดใจขึ้นไปจับรางวัลนี่บ่
แม่จ้ะ
โอ้ย บางแน่ถ้าขึ้นไปจับรางวัลแล้วเจอกันได้มาไล่ ได้ได้หัน
คักเนี่ย เตรียมมืออยู่เปีย
ได้หัน โอ้ย ถ้าขึ้นไปจับรางวัลมันต้องได้ร้องเพลงเนี่ยเนี่ยเอาถ้าพวกเขาร้องเพลงจะว่าเสียงแหบเสียงแหบ
กระถินขึ้นทินเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
แม่จ้ะกระดิ่งมาถึงนี้
ยิ้มบ่หุบเลยอยากอายอาละ
มันอันนี้มันอัน เสียงมันสะท้อน
อ่า
เสียงสะท้อน
สะท้อน สารวัตร
สะท้อนคักสะท้อนคักจน
เนี่ย
ก้อนกับว่าเขาจังหวะ
เอา
ก้อนกับจนว่าเขาจังหวะมันสะท้อนแห้ง
เห็นนะ
ตาคือแบ่หน่อยแบ่เนี่ยสิพาพ่อดังมาเพิ่นว่า โอเคไป
อ่ะ
กินหมูกระทะนะจ้าเด้อ
เออแสนวิวเด้อแสนวิวจะไปกินหมูกระทะเด้อ
แสนวิวจ้า
อ่าไปลาไปพักผ่อนถอดสุด